น่าจะใกล้ถึงเวลาแล้วนะ Luna Classic นะครับ ที่จะมีการปั่นราคานะครับ ด้วยเหตุและผลอะไรนะครับ ที่น่าติดตามชม เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ ก็ถึงเวลาแล้วใกล้ด้วยในการปั่นราคานะครับ ดังนั้นสัญลักษณ์นะครับที่ผมมักจะเห็นอยู่สม่ำเสมอนะครับ ที่ข่าวเนี่ยชอบใช้นะครับ เกี่ยวกับการปั่นราคาทั้ง ยู เอส ที ซี และ Luna Classic นั่นก็คือเรื่องของการ stake นะครับ ทำไมว่าอย่างนั้นนะครับ จำได้ไหมเดือนกรกฎาหรือเดือนสิงหามีการเปิด proposal นะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ยมันตายไปตั้งแต่เดือนพฤษภาใช่ไหม พอเข้ามิถุนากรกฎานะครับ ต้นเดือนกรกฎาก็จะมีการเปิด proposal นะครับ ในการโหวตเพื่อจะทำการ ในช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎานะครับ ที่จะทำการ stake ฉะนั้นการปักหลักหรือการ stake เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับ และหลังจากนั้นอีกประมาณเดือนกว่าๆราคาก็มีการพุ่งขึ้น นั่นก็คือเดือนกันยา พอเข้ากรกฎาสิงหากันยาก็มีการปั่นราคากันแหลกลานเลยนะครับ ทำให้ Luna Classic เนี่ยจากอยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะครับ แล้วดีไม่ดีบางช่วงเนี่ยก็มีการลดหรือล่วงลงของราคานะครับ ไปที่ ศูนย์สี่ ตัวนะครับ ประมาณ ห้าพัน เลยในช่วงนั้น แล้วพอข่าวนี้มามันราคามันค่อยๆกลับขึ้นไปนะครับ ที่ที่เกือบ all time high ของมันคือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัวเงินสกุลดอลลาร์ หนึ่งพันแปดร้อย อยากรู้เงินไทยคูณ สามสิบห้า เข้าไปนะครับ เหตุการณ์นี้ cross กันนะครับ คือในช่วงนี้มีการพูดถึงการ stake อีกแล้วนะครับ เราก็มีการคำนวณคาดการณ์กาวกันนะครับ บอกว่าการ stake เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วจะทำให้ Luna Classic เนี่ยเกิดเขาเรียกว่าราคานะครับ พุ่งขึ้นเนื่องจากอุปทานหมุนเวียนเนี่ยมันน้อยลงนะครับ ซึ่งโจทย์เนี้ยใช้แบบเดียวกับเดือนกรกฎาคมเลย ถ้าผลปรากฏเรื่องของสถิติเป็นอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าเดือนไหนจะมีการปั่น นั่นก็คือมีนาคมนะครับ เอาแค่พูดเรื่องของการ stake นะนะครับ ซึ่งวันนี้เล็กซี่ก็ได้มีการนำเสนอว่า เอ้ย เดี๋ยวอีกอีกหน่อยจะมีการ stake มากขึ้น เพราะตอนนี้เขามีการเปิดตัวแพลตฟอร์มการ stake แล้วนะครับ ดังนั้นเหลือแต่ เด็กซ์ นะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็มีทั้งการ farming การ staking นะครับ ซึ่ง เด็กซ์ เนี่ยจะเปิดในเดือนมีนาคม เมื่อ เด็กซ์ มีการเปิดตัวจะมีการ staking ที่มากขึ้นนะครับ เราเล็กซี่ก็ได้นำเสนอว่า เอ้ย คุณให้ไปเลยนะ นะครับ เปอร์เซ็นต์อ่ะ หรือว่าอัตรา เขาเรียกว่ากำไรอ่ะนะครับ คือให้ ให้เปอร์เซ็นต์นะ หรือดอกนะครับ สำหรับผู้ถือมากขึ้น คือเดือนมีนาคมนะครับ คือประมาณคูณ คูณห้าสิบหรือเจ็ดสิบห้า แล้วแต่เงื่อนไขนะครับ ก็อย่าลืมนะ ว่าช่วงที่ Luna หรือ Terra ในการล่มสลาย เขาก็มีการให้ไอ้ดอกเนี่ยรายปีประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คราวนี้จะให้ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่เขาก็ต้องย้ำนะ ว่าการ stake เนี่ยมันมีขั้นตอนของมัน มันต้องรอ เด็กซ์ เปิดก่อน และเมื่อ เด็กซ์ เปิดก่อนนะครับ มันจะมีจุดที่จะทำให้ราคาของมันลงนะครับ เนื่องจากว่าการ stake เนี่ยนะครับ มันต้อง มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป สังเกตนะ ว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนก็ใช้เวลาเดือนกว่านะครับ กว่ามันจะปั่นขึ้นไป ฉะนั้นตอนนี้มีการใช้เล่นลูกเล่นตรงนี้นะครับ แบบเดียวกันนะครับ คือ calculate มันจะน้อยลงแต่มันต้องใช้เวลานะครับ บาง บางเวลาบางโอกาสก็อาจจะมีการ การ อ่า ราคาอาจจะมีการเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นหมายถึงราคาร่วงนะครับ แต่บ้านปลายเนี่ยเขาพยายามที่จะทำไอ้ utility ขึ้นมานะครับ ฉะนั้นในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยจะต่างกับเดือนกันยาละ เดือนกันยาเนี่ยจะเป็นการเก็งกำไรในตัวเหรียญเพียวๆเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในเดือนมีนาคมเนี่ย เด็กเสร็จแล้วนะครับ ฉะนั้นเด็กเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีอะไรหลายอย่างที่จะให้เล่นคือ utility เนี่ยแหละนะครับ รวมถึงระบบการจัดการคอสมอสของเขาก็มีการปลุกขึ้นมาแล้วอ่ะ มีการอัปเกรดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำให้การ stake เนี่ยหรือการปักหลักก็จะมีมากขึ้นนะครับ การขยายตัวของบล็อกเชนก็จะทำได้มากขึ้น เพราะบล็อกเชนมันฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยใช้การ stake จากจากตัวเดิมนะครับ ที่เป็น Terra แบบดั้งเดิม แต่ตอนนี้จะใช้ตัวที่เป็น Terra แบบใหม่ นะครับ ก็คือ TERRA Classic ที่ยังเป็นบล็อกเชนของ TERRA Classic ฉะนั้นประสิทธิภาพในการการ stake จะต่างกับเดือนกันยาแหละ อันนี้คุณต้องดูนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่จะตามมาก็คือ การ stake มันจะมากขึ้น เขาก็กล่าวนะว่า ไออุปทานหมุนเวียนเนี่ยของ Luna Classic จะเหลือประมาณแค่ เก้าแสน ถ้าเป็นไปได้ หรือ คืออันนี้มี หกจุดแปด ล้านล้านนะครับ อาจจะเหลือประมาณ สามจุดกว่าล้านล้าน คือ stake ไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสิ่งที่ตามมานั่นก็คือเป็นสัญญาณของการ repeg เนาะ เราไม่เจาะรายละเอียดในคลิปนี้มาก แต่การ repeg เนี่ยจะเกิดขึ้นแน่ นะครับ เพราะว่าการ stake เนี่ยจะทำให้เกิดการ repeg นะครับ เพราะ ยู เอส ที ซี เนี่ยแหละนะครับ เพราะเขาต้อง stake ยู เอส ที ซี ด้วย นะครับ เราก็ให้ดอกเบี้ย เพราะว่ามันเป็น stable coin ที่ ที่ ทุกคนซื้อเพื่อจะทำการ stake นะ นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ราคามันก็จะมีความคาบเกี่ยวกับ repeg นะครับ ซึ่ง repeg เนี่ยผมว่ายังไม่ได้เข้าร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก นะครับ ก็ต้องคงต้องใช้เวลาในการฟื้น ยู เอส ที ซี อีก ประมาณพอสมควรเลยนะครับ เราก็จะเกิดการ repeg เกิดขึ้น โดยทั่วไปเนี่ย ก็ ยู เอส ที ซี ก็ประมาณนี้นะครับ Luna Classic ก็ประมาณนี้ ฉะนั้นเหตุการณ์ที่สอดคล้องกันนั่นคือการ stake เนี่ยแหละ เป็นสัญลักษณ์ว่าเดือนมีนาอาจจะมีการปั่นราคานะครับ แต่กุมภาเนี่ยอาจจะเจออุปสรรคหลายๆอย่างหน่อยนะ ซึ่งเราก็เจอมาแล้วนะครับ ในช่วงเดือน สิงหาคมที่ราคาเนี่ยมันร่วงไป นะครับ แต่ตอนนี้ตลาดมัน มันมีการปรับตัวขึ้นแล้วแหละนะครับ แล้วมันก็จะเข้าสู่ตลาดกระทิงแหละ นะครับ ในระยะปีนี้ นะครับ ฉะนั้น ไม่น่าจะร่วงมาก นะครับ แต่ ราคาอาจจะไม่ได้ไป แบบตาม Bitcoin ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือดีมากๆใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พูดโดยทั่วไปประมาณนี้ นะ โอเค นะครับ เราพูดถึงการ stake นะครับ เราก็จะมีเรื่องของ เด็ก ที่จะเข้ามานะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์เนาะว่า Luna Classic กำลังจะไป นะครับ กำลังจะจะดีขึ้น นะครับ ฉะนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญเลยนะครับ ในเดือนมีนาคมหรือรวมถึงการเผาของ Binance นะครับ ซึ่งเราไม่เจาะ ในรายละเอียดตรงนี้ นะครับ ต่ออ่าในคลิปนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวนะครับ ที่จะทำให้ราคาของ Luna Classic ไป เพราะมันมีการเผามากขึ้น ซึ่งจุดประสงค์จริงๆของมันคือการลดอุปทานนั่นแหละนะครับ แล้วมันก็ไม่มีการรีมินเหรียญแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ถือเหรียญ Luna Classic เอาแหละ โดยทั่วไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม เรามีกลุ่ม Luna นะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมาแนะนำกระดาน Gate dot io นะครับ พอดีอ่ากระดาน Gate dot io ก็เป็นสปอนเซอร์ของผมนะครับ ก็เผอิญว่าเรามีกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับ Gate dot io อยู่นะครับ ในการติดตามเขาเรียกว่าเหรียญต้นน้ำต่างๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ปรากฏบนกระดานเนี่ยเห็นไหมครับนะครับ มันก็จะมีมีอ่ามีข่าวข่าวนะครับ มีกิจกรรมพิเศษที่จะรับ AirDrop หรือรับรางวัลอะไรของ Gate dot io เขานะครับ รวมถึงมีการเล่นสัญญาการซื้อขายล่วงหน้าพวกฟิวเจอร์ด้วยนะครับ Margin อะไรพวกนี้นะครับ การกู้ยืมพวกนี้ หรือว่ามีแอปพลิเคชัน หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอื่นๆอีกนะครับ ก็เราจะไปแนะนำในกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้นะครับ เพื่อจะติดตามเหรียญต้นน้ำด้วยกันนะครับ พอดีเรามีลิงก์เกี่ยวกับเหรียญต้นน้ำอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยว่าเหรียญต้นน้ำตัวไหนที่จะเข้านะครับ เพื่อจะได้ซื้อจากกระดานอื่นก่อนนะครับ แล้วก็พอเหรียญราคาพุ่งไปเราก็สามารถเทขายในระยะสั้นได้นะครับ ข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ